สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN CHANEL อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากประเทศอังกฤษ มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า The Devil's Chair เก้าอี้ปีศาจ เรื่องราวความสยองได้เกิดขึ้นกับคนกลุ่มหนึ่ง เมื่อพวกเขาถูกอะไรบางอย่างตามมาเล่นงานทีละคน จนพวกเขาได้พบกับความจริง ว่าสิ่งสิ่งนั้นมันโหดร้ายเกินกว่าจะบรรยาย เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละ1ไลค์ และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาก็พบกับผู้ชายคนหนึ่ง เขามีชื่อว่านิก ตอนนี้เขาได้พาแซมมี่หญิงสาวที่เป็นแฟนของเขา ไปที่โรงพยาบาลร้างจิตเวชเพื่อที่พวกเขาจะเสพยาและมีเซ็กกัน พอไปถึงแซมมี่ก็มีอาการตื่นเต้นเป็นอย่างมาก และนิกก็ได้พาแซมมี่เดินสำรวจดูในตัวอาคาร จนพวกเขาไปพบกับเก้าอี้ปริศนา ซึ่งทั้งคู่ก็กล่าวว่าจะใช้เก้าอี้ตัวนี้แหละ เป็นอุปกรณ์ในการมีเซ็ก จากนั้นแซมมี่ก็ได้ไปนั่งที่เก้าอี้ พร้อมกับอารมณ์ที่พุ่งพล่าน และดูเหมือนว่าทั้งคู่จะมีความสุขมากๆเลยนะครับ แต่จู่ๆสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น เมื่อเก้าอี้ปริศนาตัวนั้น มันเกิดมีกลไกบางอย่าง ได้ไปล็อกแขนล็อกขาของเธอเอาไว้ และดูดให้เธอหายเข้าไปในอีกมิติหนึ่ง เหตุการณ์นี้ก็ทำให้นิกกลายเป็นคนวิกลจริต แถมเขายังตกเป็นผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรมอีกด้วย แต่นิกก็บอกนะครับ ว่าเขาไม่ได้ฆ่าแซมมี่ มันมีอะไรบางอย่างได้ลักพาตัวเธอไป แต่ทางด้านตำรวจก็ไม่เชื่อ พวกเขาหาว่านิกพูดเพ้อเจ้อไปเรื่อย พวกเขาจึงส่งให้นิกไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจิตเวชภายใต้การดูแลของดร.แคร์บอน จนเวลาผ่านไป4 ปี นิกก็ยังฝังใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น เขาเจ็บปวดที่แซมมี่ได้จากไป และในขณะที่เขาอยู่โรงพยาบาล เขาก็ปฏิบัติตัวดีมาตลอด จนทำให้เขาได้รับตำแหน่งคนไข้ดีเด่น และด้วยความที่โชคดี นิกสามารถสู้คดีจนชนะ เขาหลุดพ้นจากการตกเป็นผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรมแซมมี่ ทางด้านดร.วินลาดก็สนใจในตัวของนิก เขาจึงได้เสนอกับดร.แคร์บอนว่านิกควรที่จะออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว ดร.วินลาดก็พยายามพูดโน้มน้าว จนดร.แคร์บอนใจอ่อน ยอมปล่อยให้นิกออกมา ทั้งๆที่เธอรู้ว่านิกอาการยังไม่หายดีสักเท่าไหร่ แต่ยังไงก็ตาม ดร.วินลาดก็ยืนยันว่าเขาจะรับช่วงดูแลต่อเอง พอถึงตอนเช้า นิกก็ได้รับอิสรภาพเป็นวันแรก เขาเดินสะพายกระเป๋าออกมาจากโรงพยาบาล แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน จู่ๆก็มีชายแปลกหน้าได้เดินลงมาจากรถพร้อมกับเสนอว่าจะไปส่งเขาที่ป้ายรถเมล์ในเมือง ทางด้านนิกก็ไม่อยากจะไปสักเท่าไหร่ เนื่องจากเขาไม่รู้จักผู้ชายคนนั้นเลยแต่ด้วยความที่โรงพยาบาลมันอยู่ไกล และรถสาธารณะก็ไม่มี นิกจึงต้องจำใจ ขึ้นรถไปกับผู้ชายแปลกหน้าคนนั้น และขณะที่นั่งอยู่ในรถนิกก็รู้สึกว่าชายแปลกหน้าคนนี้ได้ขับรถพาเขาออกนอกเส้นทางเขาจึงได้ถามนะครับว่านี่เราจะไปไหนกันชายแปลกหน้าก็บอกว่ามีคนคนหนึ่งเขาต้องการที่จะพบคุณและคุณก็ไม่ต้องกลัว ว่าจะเกิดอันตรายแน่นอนครับชายแปลกหน้าก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาคือคนของดร.วินลาดและเขาก็พานิกมาส่งให้ดร.วินลาดจนถึงบ้านพอนิกได้เปิดประตูเข้าไปเขาก็เห็นว่าดร.วินลาดกำลังอยู่กับสาวสวยที่มีชื่อว่าเมลิซาซึ่งเธออ้างตัวเองว่าเป็นเลขาส่วนตัวแต่ขณะเดียวกันเธอก็แอบเป็นกิ๊กไปด้วย ต่อมาดร.วินลาดก็ได้บอกกับนิกว่าเขาต้องการเขียนหนังสือเล่มหนึ่งเกี่ยวกับอาการที่นิกเป็นและเขาก็อยากให้นิกกลับไปยังสถานที่เกิดเหตุเพื่อพิสูจน์หาความจริงว่านิกไม่ได้โกหกแต่ถึงจะพูดยังไง นิกก็ปฏิเสธพร้อมกับบอกว่าเขาไม่กลับไปที่นั่นเด็ดขาดดร.วินลาดจึงได้ขู่กับเขาว่าถ้าไม่ให้ความร่วมมือเขาจะถูกส่งตัวกลับไปที่โรงพยาบาลเพราะตอนนี้คนที่มีอำนาจดูแลคือดร.วินลาดเพียงคนเดียวแน่นอนครับเป็นใครก็ไม่อยากกลับไปที่โรงพยาบาลอีกนิกจึงต้องจำใจ ยอมรับข้อเสนอของดร.วินลาดและในเวลาต่อมาริเชลกับเบสหนุ่มสาวนักศึกษาก็ได้เดินทางมายังที่นี่เพื่อที่พวกเขาทั้งสองจะมาช่วยดร.วินลาดเก็บข้อมูลต่างๆในการเข้าไปที่นั่นนิกที่เห็นริเชลเป็นครั้งแรกเขาก็ตะลึงในความสวยของเธอ และดูเหมือนว่าเขาจะแอบชอบเธอด้วยนะครับส่วนเบสที่มาด้วยกันเขากลับทำนิสัยไม่ดีใส่นิกเพราะเขาคิดว่านิกคือฆาตกรโรคจิตเขาพูดเยาะเย้ยต่างๆนานาแต่ในขณะนั้นริเชลก็ได้มาห้ามเอาไว้นั่นจึงทำให้พวกเขาไม่ได้มีเรื่องกันเมื่อทุกอย่างลงตัวดร.วินลาดก็ได้พาทุกคนออกเดินทางทันทีและพอไปถึงอาการแรกที่นิกเป็นคือเขารู้สึกอึดอัดไม่สบายใจ กระวนกระวายไม่เป็นตัวของตัวเองแต่ก็ยังดีที่มีริเชลคอยปลอบอยู่ข้างๆจากนั้นทุกคนก็ได้เดินสำรวจดูในตัวอาคารทางด้านเบสก็ได้เอากล้องขึ้นมาถ่ายวิดีโอไปเรื่อยๆซึ่งมันคล้ายกับคลิป footage ที่พวกเราเคยเห็นนะครับและสุดท้ายพวกเขาก็ได้ไปเจอกับเก้าอี้ตัวนั้นที่ตั้งอยู่กลางห้องโถงขนาดใหญ่ พวกเขาก็รู้สึกว่าเก้าอี้ตัวนั้นมันดูน่ากลัวแบบบอกไม่ถูกลักษณะของมันก็คล้ายกับเครื่องทรมานที่มีอุปกรณ์ยึดร่างมนุษย์จู่ๆเบสก็เกิดคิดพิเรนอยากจะเข้าไปลองนั่งและเขาก็ทำเป็นว่าถูกเก้าอี้เล่นงานแต่ในตอนนั้นทุกคนก็ไม่สนุกด้วยนะครับและขณะที่พวกเขาเดินจากไป หนังก็ทำให้เราเห็นว่ามีกลุ่มแมลงวันได้บินมาตอมเก้าอี้อยู่เต็มไปหมดและก่อนพระอาทิตย์จะตกดินพวกเขาก็ได้ช่วยกันจัดเตรียมข้าวของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆพอถึงตอนค่ำดร.วินลาดก็ได้เล่าเรื่องโรงพยาบาลแห่งนี้ให้กับทุกคนฟังเขาก็บอกนะครับว่าในสมัยก่อนผู้ดูแลโรงพยาบาลแห่งนี้คือนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อว่าแบ็ควอเตอร์เขาเป็นนักคิดเกี่ยวกับจิตใจมนุษย์เขาไม่รับฟังความคิดเห็นคนอื่นนั่นจึงทำให้ทางการได้หันหลังให้กับเขาและสุดท้ายโรงพยาบาลแห่งนี้ก็ถูกปิดไปอย่างถาวรดร.วินลาดยังเผยอีกว่าแบ็ควอเตอร์และคนไข้ของเขาได้เปลี่ยนไปเป็นคนละคนและสาเหตุที่เขาให้นิกมาที่นี่คือเขาต้องการทดสอบสภาวะจิตใจของนิกโดยถามถึงความรู้สึกในสถานที่เกิดเหตุแล้วนำมาวิจัยพอนิกได้ยินแบบนั้นเขาก็เริ่มกลัวนะครับลิเชลจึงได้เข้ามาปลอบเขาว่าคืนนี้ให้ทนไปก่อนถ้าไม่โอเคจริงๆพรุ่งนี้เช้าค่อยแอบหนีไปก็ได้ในคืนนั้นทั้งคู่ก็คุยกันจนลิเชลเพ้อหลับไป นิกก็ได้กลับมาที่ห้องของตัวเองและเขาก็ได้พบกับดร.วินลาดที่เข้ามาบอกความจริงอีกอย่างให้เขารู้ดร.วินลาดก็บอกว่าหนังสือที่เขาต้องการเขียนมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับนิกเลยแต่มันเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับของเก้าอี้ปริศนาตัวนั้นดร.วินลาดก็บอกนะครับว่าสิ่งที่นิกเจอมันไม่ใช่ภาพหลอนเพราะตอนนี้เขาได้พบกับสมุดบันทึกของแบ็ควอเตอร์ที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับการวิจัยมนุษย์โดยแบ็ควอเตอร์ได้ใช้คนไข้มาทำการทดลองอย่างโหดร้ายเพราะเขาเชื่อว่าเก้าอี้ที่สร้างขึ้นมามันสามารถทะลุมิติได้ใช่แล้วครับตอนนี้ดร.วินลาดเขาเชื่อว่าการทดลองของแบ็ควอเตอร์นั้นเป็นความจริงและเก้าอี้ตัวนั้นมันก็เอาแซมมี่ไปยังอีกมิติหนึ่งซึ่งมีแต่สิ่งชั่วร้ายอยู่เต็มไปหมดพอถึงกลางดึกทุกคนก็ได้แยกย้ายกันเข้านอนแต่ทางด้านริเชลที่ตื่นขึ้นมาเธอก็ได้แอบเข้ามาหานิกเพื่อที่เธอจะพานิกไปที่เก้าอี้ตัวนั้นและริเชลก็บอกนะครับว่าสิ่งที่นิกเห็นมันคือภาพหลอนพอพูดจบเธอก็รีบนั่งลงไปที่เก้าอี้นิกจึงพยายามห้ามเธอไม่ให้ทำแบบนั้นเพราะว่ามันอันตรายแต่เขาก็เห็นว่าริเชลไม่เป็นอะไรเลยแน่นอนครับสาเหตุที่ริเชลทำแบบนี้คือเธออยากให้นิกเลิกกลัวแต่ริเชลกลับไม่รู้ว่าสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่มันอันตรายแค่ไหน ด้วยความบังเอิญริเชลก็เอานิ้วจิ้มลงไปในรูซึ่งมันคือปุ่มทำงานของเก้าอี้ตัวนี้กลไกต่างๆก็เริ่มทำงานอีกครั้งมันได้ล็อกแขนล็อกขาของเธอแล้วดูดเธอหายเข้าไปในอีกมิติหนึ่งนิกที่เห็นแบบนั้นเขาก็รีบร้องขอความช่วยเหลือแต่พอทุกคนมาถึงเบธกับเมลิซ่าก็หาว่านิกคือฆาตกรดร.วินลาดจึงเตือนให้พวกเขามีสติและช่วยกันแก้ปัญหาดร.วินลาดก็บอกนะครับว่าสมุดบันทึกของแบ็ควอเตอร์มีวิธีช่วยให้ผู้คนรอดชีวิตจากเก้าอี้แต่ตอนนี้สมุดบันทึกมันอยู่ในห้องของเขาดร.วินลาดจึงชวนให้นิกเข้าไปเอาด้วยกันและในระหว่างนั้นเบธกับเมลิซ่าเกิดคิดพิเรนทร์อะไรก็ไม่รู้พวกเขาจะแอบมีเซ็กกันอยู่ในห้องแต่จู่ๆก็มีเสียงอะไรบางอย่างได้ดังออกมาจากเก้าอี้เมลิซ่าจึงถามกับเบธว่าคุณได้ยินหรือเปล่าแต่เบธก็บอกว่าไม่ได้ยินอะไรเลยด้วยความที่ไม่สบายใจ เบธจึงเข้าไปนั่งที่เก้าอี้เพื่อจะพิสูจน์ให้เธอเห็นว่ามันไม่มีอะไรจริงๆแต่จู่ๆเบธดันเอานิ้วเข้าไปแหย่ในรูนั่นจึงทำให้ระบบกลไกเริ่มทำงานอีกครั้งเขาได้ถูกเก้าอี้ตัวนั้นจับล็อกแขนล็อกขาและทรมานจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแถมมันยังดูดร่างของเขาหายไปต่อหน้าต่อตาของเธอตัดฉากมาอีกมิติหนึ่งพอเบธได้ฟื้นขึ้นมาเขาก็แปลกใจว่าเขามาโผล่ในสถานที่ร้างได้ยังไง เขาจึงเดินไปเรื่อยๆจนพบกับโทรศัพท์มือถือเบธก็ไม่รอช้าเขารีบโทรศัพท์ไปหาดร.วินลาดแต่โทรยังไงก็โทรไม่ติดหนังก็ทำให้เห็นนะครับว่าที่หูโทรศัพท์อันนั้นมันมีแต่หนอนไต่เยอะแยะอยู่เต็มไปหมดและด้วยความบังเอิญเบธก็ได้พบกับริเชลที่อยู่ในมิตินี้เหมือนกันเธอรีบเอามือมาปิดปากเบธและบอกกับเขาว่าในนี้มีอะไรบางอย่างไม่ชอบมาพากล แต่พูดยังไม่ทันจะขาดคำพวกเขาทั้งสองก็ถูกปีศาจตัวดำร่างใหญ่โผล่เข้ามาเล่นงานทางด้านเบธที่หนีไม่ทันเขาก็ถูกปีศาจจัดการจนตาย ส่วนริเชลที่รอดมาได้เธอก็หาที่หลบซ่อนโดยด่วน ตัดฉากมาที่เมลิซาตอนนี้เธอก็ได้มาแจ้งกับทุกคนว่าเบธโดนเก้าอี้จับตัวไป พอนิกได้ยินแบบนั้นเขาจึงอาสาจะเข้าไปตามทุกคนออกมานิกได้ไปนั่งที่เก้าอี้และเขาก็ทำตามขั้นตอนทุกอย่างจนเขาสามารถหายเข้าไปในมิตินั้นได้พอดร.วินลาดได้เห็นแบบนั้นเขาก็หัวเราะอย่างมีเลสไนใช่แล้วครับคนที่อยู่เบื้องหลังของเรื่องนี้คือดร.วินลาดกับเมลิซาพวกเขาทั้งสองต้องการหาคนมาเป็นเหยื่อให้กับปีศาจส่วนนิกที่ฟื้นขึ้นมาเขาก็ได้ไปเจอกับริเชลและพวกเขาทั้งสองก็กำลังถูกปีศาจตามมาเล่นงานนิกจึงพยายามตั้งสติจนเขาจับทางปีศาจได้ว่าปีศาจตัวนี้มันชอบตามกลิ่นเลือดของมนุษย์นิกจึงบอกให้ริเชลรีบถอดเสื้อผ้าแล้วโยนไปอีกฝั่งหนึ่งวิธีการของนิกก็ได้ผลจริงๆปีศาจตัวนั้นมันได้ตามกลิ่นเสื้อผ้าไป ส่วนทางด้านดร.วินลาดเขาก็รู้สึกว่าชีวิตของ3คนมันยังไม่พอต่อความต้องการของปีศาจดร.วินลาดจึงได้จัดการกับเมริซ่าอีกรายพอเธอได้หายเข้าไปในมิติเธอก็ถูกปีศาจเล่นงานทันทีแต่อยู่ดีๆดร.วินลาดก็ได้ตามเข้ามาเพื่อที่เขาจะสะกดวิญญาณปีศาจตัวนั้นเอาไว้ เขาได้ท่องคาถาจากสมุดบันทึกของแบ็ควอเตอร์จนเขาสามารถควบคุมปีศาจตัวนั้นได้และเขาก็สั่งให้มันเข้าไปเล่นงานริเชลอีกคนแต่ในขณะนั้นนิกก็ตามมาเจอพอดีพวกเขาทั้งสองจึงได้ต่อสู้กันและด้วยแรงของนิกดร.วินลาดก็สู้ไม่ไหว เขาจึงถูกนิกเล่นงานจนล้มไปกองอยู่บนพื้นแต่สิ่งที่เราได้เห็นทั้งหมดมันไม่ใช่ความจริงเลยนะครับหนังได้ตัดกลับมาที่ปัจจุบันความจริงแล้วนิกเขาคือฆาตกรโรคจิตที่สร้างภาพหลอนขึ้นมาว่ามีเก้าอี้ปีศาจทั้งๆที่เก้าอี้มันไม่มีตั้งแต่แรกและถ้าทุกคนจำได้ดร.แคบันเคยบอกไปแล้วว่านิกยังไม่หายดีแต่ดร.วินลาดก็ไม่เชื่อนั่นจึงทำให้เรื่องราวทั้งหมดถูกจินตนาการขึ้นมาในหัวของนิกหลังจากที่ดร.วินลาดได้พาเขากลับมายังจุดเกิดเหตุและด้วยความที่เขาคลุ้มคลั่งเขาจึงฆ่าทุกคนจนตายแถมยังขืนใจริเชลอีกด้วยและก่อนที่หนังจะจบนิกก็ได้มาขึ้นรถพร้อมกับเห็นภาพหลอนว่าริเชลได้ตามเขามาทั้งๆตอนนั้นเขากำลังนั่งอยู่คนเดียวและหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องดูสนุก แต่ความสยองของหนัง แทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้ และในตอนจบ ผู้กำกับก็ยังทิ้งปริศนาเอาไว้ ว่าหนังจะมีภาคต่อหรือไม่อย่างไร ก็ต้องติดตามกันดู เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผมมีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ